ตวงตั้งเตาวันนี้เมนูน้ำพริกกะปิค่ะ พร้อมกับเทคนิคเคล็ดลับในการตำน้ำพริกอย่างไร ให้รสชาติกลมกล่อมที่สุดค่ะ อร่อยมากอะบรอกโคลีกับถั่วฝักยาวนะคะ เวลาจะเอามารับประทานเนี่ยต้องล้างให้ดีเลย เพราะว่ามีสารยาฆ่าแมลงตกค้างอยู่เยอะมากๆค่ะ และอีกหนึ่งตัวของผักที่เรากินในชีวิตประจำวันนั้นคือพริกค่ะ พริกขี้หนูมีสารตกค้างของยาฆ่าแมลงสูงมาก เพราะฉะนั้นล้างแบบน้ำเปล่าๆเนี่ยเอาไม่อยู่บอกเลย มาดามตวงก็จะใช้ King Stella Vega ค่ะ น้ำยาล้างผักและผลไม้ ช่วยขจัดสารตกค้างหรือยาฆ่าแมลงได้ King Stella Vega ผลิตจากสารสกัดธรรมชาติข้าวโพดและมะพร้าว เมื่อใช้ล้างผักและผลไม้ จะไม่มีกลิ่นของสารเคมีตกค้างเลยค่ะ เวลาล้างบรอกโคลี เราควรที่จะ แยก ออกมาเป็นดอกๆนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะล้างไม่ถึงข้างใน King Stella Vega มีน้องใหม่ค่ะ เป็นชนิดผงค่ะ 1 ถุงใช้ได้ถึง 50 ครั้ง เมื่อแช่ครบ 15 นาทีแล้ว เราก็ล้างน้ำเปล่าอีก 1 รอบนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะใส่เกลือ ลงไปในน้ำลวกผักค่ะ เราจะลวกกระเจี๊ยบ บรอกโคลี ลวกผักประมาณ 1 นาทีค่ะ ตักผักขึ้นแช่น้ำเย็นค่ะ ลวกถั่วฝักยาวค่ะ เมื่อเราลวกถั่วฝักยาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา ปมเขาไว้ค่ะ เป็นเรียกว่าพอดีคำ ส่วนกระเจี๊ยบเนี่ย เราจะหั่น เฉียงเฉียงค่ะ เราจะมาเตรียมน้ำพริกกะปิกันค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือมะอึกค่ะ มะอึกเนี่ยจริงๆเขาจะมีขนๆนะคะ แต่ว่าเราก็ขูดขนออกค่ะ เราก็จะได้มะอึก ถ้าบ้าน Madame Tuang ไม่มีมะอึกเนี่ยก็จะไม่ตำน้ำพริกกะปิค่ะ จะขาดรสความกลมกล่อมความนัวๆไปเยอะมากเลยค่ะ เมื่อได้มะอึกแล้วเดี๋ยวเราก็ซอยมะอึก เรามาถึงขั้นตอนการทำน้ำพริกกะปิค่ะ ก็จะมีกระเทียมค่ะ จะเป็นกระเทียมไทยค่ะ มีพริกขี้หนูค่ะ Madame Tuang จะใช้พริกขี้หนูล้างให้สะอาด แล้วก็จะใส่ลงไปทั้งก้านค่ะ เพราะว่าหอมมากๆค่ะ จะมีกะปิค่ะ กะปิเราจะห่อใบตองหรือว่าห่อฟอยล์ค่ะ แล้วก็ไปย่างให้หอมค่ะ กะปิเนี่ยแล้วแต่คนชอบค่ะ กะปิมาจากหลากหลายแหล่งค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ มะอึกค่ะ มะนาวค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ตำนะคะ เพราะว่าด้วยถ้าน้ำเยอะขนาดนี้ตำก็กระจายเต็มหน้าค่ะ แล้วก็เจ้ามะอึกเนี่ยก็นิ่มพอสมควร เราใช้ กวนๆใช้สากแบบกวนๆแบบนี้ ยั่วๆบดๆไปนะคะ แบบนี้เลย แล้วเราก็จะใส่ กุ้งแห้งป่น เราจะใส่มะเขือพวงลงไปเล็กน้อย แล้วก็ใช้ สาก ตำเล็กน้อยค่ะ แบบนี้ โอเค เติมน้ำเปล่า บางสูตรนะคะ เขาก็ใส่ น้ำส้มคั้นค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำส้มเขียวหวานแบบที่เก็บไว้แบบนานมาก แล้วก็มีความหวานจัดๆค่ะ บางคนก็เรียกส้มเน่า แต่จริงๆมันไม่เน่าหรอก คือส้มแก่จัด ก็จะให้ความหวานแล้วก็หอมน้ำส้มค่ะ เรามาทอดมะเขือกันค่ะ แล้วเราจะมาทอดชะอมนะคะ อันนี้คือไข่ที่เหลือชะอมเนี่ยไม่ต้องการไข่เยอะมาก เราต้องการเนื้อชะอมเยอะๆ เพราะฉะนั้นเราเทไปดูตรงนี้ แค่ให้ไข่เนี่ยเป็นตัวเหมือนกาวที่เขาประสานชะอมไว้เท่านั้นก็เป็นพอแล้วค่ะ ค่ะ เราจะทอดชะอมต่อนะคะ แต่ว่าน้ำมันเราเยอะเกินไปสำหรับชะอม เราจะเทน้ำมันออกเหลือแค่ติดกระทะเล็กน้อย ค่ะ เราก็จะเปิดไฟต่อ ใช้ไฟปานกลาง ถึงอ่อน เราก็เอาชะอมลงทอดเลยค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ ตอนนี้ก็ชะอมทอดไข่ของเรานะคะ ก็สีเหลืองสวยงามแล้วค่ะ หอมมาก เอาชะอมขึ้น จัดจานเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำพริกกะปิค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มกำลังดีเลย ไม่เผ็ดเกิน อร่อยมากอะถ้าบ้านใครกะปิไม่เค็มมาก สามารถเติมน้ำปลาได้ แต่ว่ากะปิมาดาม รสชาติเค็มพอดีแล้ว ไม่ต้องเติมน้ำปลาค่ะ วันนี้ตวงตั้งเตาลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บาย